ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
miniseries โรแมนติกย้อนยุค The Deliberation of Love หรือ Qing Qing Sansi ชื่อไทยทางการยังไม่มี ที่ยายโดนป้ายยามันหนักมากจากคลิปสั้นในตอกตอก พระเอกนางเอกคือดีงาม หล่อมาก สวยมาก แล้วเคมีคือระเบิดทะลุจอจ้า ซึ่งพระเอกก็คือหลี่เฟย เจ้าพ่อ miniseries ที่แฟนๆก็รอรอนะคะ ว่าเมื่อไหร่เขาจะได้เล่นซีรีส์ยาวๆสักที ส่วนนางเอกหน้าหวานคนนี้ชื่อจ้าวเจียหมินค่ะ เรื่องราวนะคะ ก็บอกเล่าถึงคู่รักดวงกุด องค์ชายหก เผยจิ้นนะคะ กับหลิวเย่ชิง คู่กรรมที่ต้องตายตกตามกัน เพราะว่าองค์ชายหกถูกใส่ร้ายว่าคิดกบฏค่ะ อาจจะด้วยสวรรค์เมตตานางเอกของเราก็ได้โอกาสสามครั้ง เพื่อย้อนกลับไปเริ่มต้นใหม่ วาบกลับไปในอดีตนะคะ โดยในสองครั้งแรกไม่ทันที่นางเอกจะทำอะไร จุดจบก็มาจ่อเรียบร้อย ตายอนาถเหมือนเดิม พอมาครั้งที่สามทุกอย่างค่อยดูเป็นไปได้หน่อย เพราะว่านั้นนางเอกของเรานะคะ ได้วาบถอยไปไกลก่อนแต่งค่ะ น้องก็เลยรีบไปจัดแจงถอนมั่นกับพระเอกซะเลย กะว่าคราวเนี้ยยังไงต้องรอดแน่ แต่แต่แต่พระเอกอดีพอมีความทรงจำคลับคล้ายคลับคลาว่าคนรักของข้าต้องคนนี้เท่านั้นพ่อก็เลยไม่ยอมถอยง่ายๆค่ะ แม่ก็คนมันเคยรักกันนะ แล้วความสนุกน่ารักมันก็อยู่ที่ตรงนี้ล่ะค่ะ คนหนึ่งก็หนีสุดชีวิต ส่วนอีกคนก็ตามพัวพันไม่ยอมห่าง ส่วนคนดูอย่างเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกแล้ว ว่าในชาติสุดท้ายนี้ พระเอกกับนางเอกจะรอดพ้นจากชะตากรรมรักแสนเศร้าได้หรือไม่ ยายหวังสุดใจว่าตอนจบเรื่องนี้จะลงเอยด้วยดี happy happy ค่ะ แต่ถึงจะจบเศร้ายายก็ยังอยากเสี่ยง เพราะเห็น spoil แล้วนะคะ love scene เรื่องเนี้ยมันช่างหวานละมุนซะเหลือเกิน หลี่เฟยจูบเก่งมาก กอไก่ล้านตัว ฟินฝุดๆ ลิขสิทธิ์เรื่องนี้เป็นของเทนเซ็นที่จีน on ไปเรียบร้อย ของไทยเราก็คิดว่าน่าจะมาที่ WeTV เร็วๆนี้ค่ะ หรือถ้าไม่ใช่ยังไง ยายจะมาอัปเดตให้อีกทีนะคะ สุดท้ายนี้ ยายขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย